ยินดีต้อนรับถึงช่อง Tararat Sriurai ดอท คอม ค่ะเพื่อนและ ทีมงานที่ได้เป็นทีมงานคนแรกอย่าลืมมา มาทำคลิป YouTube ด้วยนะคะ นายวันชัยเลยนะคะอย่าลืมมาทำนะคะเพื่อน ได้แค่หนึ่งคนนะคะเพื่อนแต่ว่า ได้เป็นรุ่นพี่ก็จะทาราเท่านั้นนะคะเพื่อนแล้วก็ คนแรกในหมู่บ้านเนาะอะไรอย่างเงี้ยมาลองทำคลิป YouTube ด้วยกันนะคะเพื่อน มาเผยเทคนิคที่เราชอบทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย ในที่เราจะทำคลิป จากกระเป๋าไปโรงเรียน ของเรียนยากูนะคะเพื่อนแต่ว่า ห้ามพกของมีค่าไปอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็เป็นของอุปกรณ์ใช้การเรียนเนาะเพื่อนเนาะ อยากเป็นหัวหน้ารองเลยนะ ท้ายที่เป็นหัวหน้ารองกี่ปีแล้วนะคะเพื่อนแต่ฉายาเยอะนะบอกให้บอกให้ฉายาก็คือ เจ้าแม่ล้อฉายานะคะเพื่อน เดี๋ยวตอนงาน กินได้จบม หกบอกให้รุ่นพี่รู้เลยว่าจะมีเกมให้เล่นแค่สามเกมนะคะเพื่อนตามกติกาดังนี้นะ เดี๋ยวบอกเกมก่อนได้ เนาะเดี๋ยวจะจัดกระเป๋าให้ดูแล้วก็อันเดิมให้แหละแต่ว่า ไม่มีเงินซื้อหาตังหารายได้จาก YouTube เอานะคะเพื่อน เนาะเขาได้แค่มีคนดูได้แค่ ช่องเก่าได้ สี่พัน ช่องใหม่ได้สี่ร้อยคนดูนะคะเพื่อน ยอดวิวนะคะ อ่ะไม่เสียเวลาเราคอยเดี๋ยวมา จากกระเป๋ากันเถอะค่ะมา พี่ว่าฮาเลมาเอ๊ะ ฮาเลอูนามิมาจากกระเป๋ากันค่ะ อูมิว่า ขอบคุณนะคะเพื่อนถ้าใครไม่เก่งภาษาญี่ปุ่นก็มาปรึกษากันได้นะ ฉันที่ชอบสไตล์ญี่ปุ่นอยู่อะไรแบบนี้เนาะ แต่เก็บเงินซื้อเสื้อญี่ปุ่นมาแสดงมาเต้นกับเพื่อนกลุ่มเรียกว่าเกาะจันทารามด้วยเนาะตอนจบม หกมา ฉลองร่วมกันหรือว่า มา ร่วมสหายด้วยกันนะคะเพื่อน นี่ของอันนี้เลยที่ซื้อจากร้านสิบบาทเหมือนเดิมเลยแถวหน้าโรงแรมว่าเกาะจันทารามเนี่ยค่ะเดี๋ยว ปักหมุดไว้ให้นะคะ อย่าลืมไปซื้อลุง ลุยนะจำไม่ได้แล้วอย่าลืมไปซื้อด้วยนะคะมา บอกว่าเป็นมาจากช่อง Tararat Sriurai ดอท คอม นะคะเพื่อน ที่น้องที่มาดูอยู่มา ดูนะคะ แจกปากกาเงิน บางอันก็จะหมึกหมดค่ะ <laughs> แล้วก็พี่บัญชากับพี่หนุ่มดูด้วยดูด้วยเนาะดูได้ เมื่อก่อนเรียกเขาว่าเออพระป่าอะไรมาเนี่ยแต่เด็ก เนาะเขา เมื่อก่อนเขาเคยเรียกว่าตอนนี้ ช่วยเขาหายดีขึ้นแล้ว ให้กินบอลเพชรไงคะมันจะมันจะหายครูนกจิ้มลิ้นบอกนะคะ นี่ไงล่ะ กูครูกูแดงเนาะที่ชาวบ้านเขาเรียกกันเนาะเออ อย่าลืมไปดูแวะไปดูโรงเรียนก่อนจันทารามด้วยนะคะพอดีเป็นรุ่นพี่ที่จบมาแล้วเนาะ เออพอดีจะช่วยพัฒนาโรงเรียนก่อนจันทารามให้ดีขึ้นให้เด็กมาเรียนมากขึ้น ไม่ต้องโดนยุบแบบนี้ไงคะ ดูสิปากกาเงินเยอะไหม นี่พี่สาวซื้อให้นะแต่ว่า ของขวัญที่ให้พี่ชายมีวางไว้รอแล้วนะเออจะฝากให้ให้ดีเหมือนกัน วันเกิดเขาที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม ในปีนี้ละมั้ง อันนี้ไม่ได้จะตรงตรงวันไหนอ่ะก็รีบทำให้ก่อนเลยเพราะว่า ทำให้เขาช่วยชีวิตพี่ไว้ตั้งแต่เด็กแต่พี่ก็รักเขาเหมือนเดิมอะไรแบบนี้ พี่เวลาอยู่เขาใช้มันโหดทุกครั้งแหละ แบบเพื่อนๆแล้วก็ว่าคู่จิ้นคู่จิ้น อะไรมาเนี้ย หัวหน้าเอิร์ธนะคะ <laughs> น้องหอมก็ยังคิดถึงเอเหมือนเดิมถึงเอด้วยทุกคนเลยเพื่อก็จะทารามอย่าลืมมาดูนะ โอเคมาดูอย่าลืมมาดูด้วยนะนกเออ <laughs> ที่ขาวด้วยนี่ ปากกาใช่ไหมนี่ แบ่งกันใช้เดี๋ยว ถ้าใครได้ดูอย่ามีของแจกมาให้ด้วยนะ มีใส่ปากกาก่อนเลยที่สองแล้วก็ใช้ของนี่เลยมั้ง นี่เพื่อนใส่แล้วนะปากกา ใช้ฟิกน้ำนะถ้าเป็นฟิกเทปอะหมดแน่ <laughs> หมดแน่ มีคนไปเล่นแน่นะคะเพื่อน เป็นคนชอบพูดตลกตลกนิดนึง บอก คำพูดเสน่ห์ให้คือสาวหวานน้อยจิริโกะ เลิฟไลท์ค่ะ ลืมแล้วใช้คลิปนี้ด้วยนะคะถือไลค์ให้แรง